คุณผู้ชมครับมาอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆเช้านี้มาฝากกันครับที่อุทยานวิทยาศาสตร์กระทรวงการอุดมศึกษานะครับได้ประสบความสำเร็จในการขับเคลื่อนนวัตกรรมสู่ภูมิภาคเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของคนในพื้นที่ภาคเหนือเผยนะครับว่ามีภาคเอกชนผู้ประกอบการภาคเหนือเขาแห่ไปใช้ห้องปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์และโรงงานต้นแบบนวัตกรรมอาหารครบวงจรโอ้โหไปเป็นจำนวนมากทีเดียวนะฮะเรียกว่าสามารถสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับผลิตภัณฑ์นะครับผมเข้ารับบริการได้มากกว่า สองพันหนึ่งร้อย ล้านบาทเลยเกิดการจ้างงานในกลุ่มอุตสาหกรรมอาหารเขตภาคเหนือได้ถึง หนึ่งพันหกร้อย อัตราครับรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนะฮะเดี๋ยวเราติดตามจากข่าวต่อไปนี้กันเลยนะครับ โดยทางด้านของนางสาวทิพวรรณเวชการันนะครับผู้อำนวยการกลุ่มอุทยานวิทยาศาสตร์ภายใต้กองส่งเสริมและประสานเพื่อประโยชน์ด้านวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมสำนักงานปลัดกระทรวงการอุดมศึกษาพร้อมคณะลงพื้นที่อุทยานวิทยาศาสตร์ภาคเหนือจังหวัดเชียงใหม่และก็โรงงานต้นแบบนวัตกรรมอาหารครบวงจรเพื่อตรวจเยี่ยมผลงานการยกระดับการวิจัยและพัฒนาของผู้ประกอบการด้วยเครือข่ายโครงสร้างพื้นฐานวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมครับโดยมีผลงานเด่นๆเลยเนี่ยนะฮะที่ภาคเอกชนได้เข้ามาใช้ห้องปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์และโรงงานต้นแบบเพื่อทดสอบผลิตภัณฑ์ไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์น้ำอินทผลัมสดนี่
อืม
อินทผลัมใช่ไหมเขาเรียกว่าออกเสียงแบบนี้ถูกไหมน้ำอินทผลัมสดเอ
อา
อเคยเคยเคยดื่มไหม
ไม่เคยคุณ
เออเขาช่วยแก้อะไรนะเอออยากรู้เหมือนกันเดี๋ยวค่อยถาม
อยากรู้เดี๋ยวดูซิ เออ
<laughs> ผลิตภัณฑ์น้ำพริกหนุ่มนี่เป็นน้ำพริกหนุ่มอบแห้ง freeze dry เอออันนี้น่าสนใจนะแล้วก็มีผลิตภัณฑ์กระเทียมปรุงรสด้วยอืมโดยอุทยานวิทยาศาสตร์ภาคเหนือนะครับเขาจะเปิดโอกาสให้ภาคเอกชนเนี่ยได้เข้าถึงองค์ความรู้และก็เทคโนโลยีด้วยการสนับสนุนภาคเอกชนให้มาใช้บริการห้องปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์และโรงงานต้นแบบซึ่งให้บริการตรวจวิเคราะห์ทดสอบผลิตภัณฑ์และก็ผลิตเพื่อทดสอบตลาดครับโดยจะสนับสนุนไม่เกินแปดเท่าไหร่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่าเขาจะสนับสนุนเนี่ยก็คือไม่เกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าบริการแล้วก็ไม่เกิน สามแสน บาทต่อหนึ่งโครงการนะครับซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยก็จะเป็นเครื่องมือสำคัญเลยคุณผู้ชมในการขับเคลื่อนนวัตกรรมสู่ภูมิภาคเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตและก็ความสามารถในการแข่งขันเชิงพื้นที่ครับอันจะนำไปสู่การพัฒนาในระดับภูมิภาคอย่างยั่งยืน
ค่ะ
โดยคาดนะครับว่าในระยะเวลา ห้า ปีเนี่ยโรงงานต้นแบบเขาจะสร้างมูลค่าเพิ่มให้แก่ผลิตภัณฑ์อาหารที่เข้ารับบริการได้ไม่น้อยกว่าร้อยละสิบหรือคิดเป็นมูลค่ากว่า สองพันหนึ่งร้อย ล้านบาทโดยสามารถที่จะสร้างโอกาสให้แก่ผู้ประกอบการในการเข้าถึงเครื่องมือในกระบวนการแปรรูปอาหารที่ทันสมัยจากภาครัฐได้ไม่น้อยกว่า เจ็ดร้อย รายเลย
ค่ะ
นะพร้อมสร้างการจ้างงานโออันนี้ดีนะสร้างการจ้างงานในกลุ่มอุตสาหกรรมอาหารจาก เอส เอ็ม อี แล้วก็สตาร์ทอัพเขตภาคเหนือได้ถึง หนึ่งพันหกร้อย อัตราเลยนะนะฮะ
อะไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันไหม?
ก็ถือว่าเป็นข่าวดีเดี๋ยวเราไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันครับ
ค่ะก็โรงงานต้นแบบนวัตกรรมอาหารนะคะที่อุทยานวิทยาศาสตร์ภาคเหนือนะคะซึ่งอยู่ในมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะดูแลโดยอุทยานวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เนี่ยก็เป็นโรงงานต้นแบบที่ให้บริการภาคเอกชนโดยตรงเลยนะคะผู้ประกอบการนะคะที่ต้องการที่จะพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่นะคะรวมถึงการผลิตผลิตภัณฑ์เพื่อไปทดลองตลาดนะคะเพื่อที่จะนำผลิตภัณฑ์ใหม่ๆนะคะหรือว่าปรับสูตรใหม่ก็ตามเนี่ยเข้าสู่ตลาดก็สามารถที่จะมาใช้บริการนะคะที่โรงงานต้นแบบของเราได้นะคะแล้วก็นอกจากที่จะมาใช้บริการในการผลิตแล้วนะคะก็ยังมีโปรแกรมสนับสนุนนะคะที่ช่วยลดภาระของผู้ประกอบการด้วยนะคะในการที่จะผลิตในโรงงานของเราค่ะถ้าสนใจนะคะก็ติดต่อได้ที่อุทยานวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะภายใต้อุทยานวิทยาศาสตร์ภาคเหนือได้เลยนะคะ
อืม